สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือมานำเสนอ มีดบ้องงานสับงานฟันนะครับผม เป็นมีดออกทรงแรมโบ้นะครับผม ซึ่งมีดแต่ละเล่มจะมีสันที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับ เหมาะสำหรับการสับนะครับ สับกระดูกไก่นะครับ กระดูกหมูนะครับ สับกระดูกหมูทาเกลือแล้วก็มาย่างนะครับผม นี่คือ 9 นิ้วนะครับ กับ 9 นิ้วครึ่งเนาะนะครับผม <coughs> อีกเล่มหนึ่งนะครับ โอ้โห ทั้งหนักนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะครับ สันหนามากนะครับ โคนประมาณ 1 เซนนะครับผม อีกอันหนึ่งยาวนะครับผม ประมาณ 9 มิล 8 ถึง 9 มิล ความยาวอยู่ประมาณ 11 นิ้วนะครับผม ฟันไม้ในสวนนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมาก เพราะว่าน้ำหนักของมีดจะลงไปเองนะครับผม เพราะว่าน้ำหนักพุ่งปลายเนาะนะครับ เหมาะสำหรับการฟันไม้นะครับผม ปลายตัดแรมโบ้สวยมากครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องด้ามแตกนะครับผม ห่วงอย่างเดียวครับ แรงหมด <laughs> สุดท้ายสายซุยนะครับผม สายซุยเป็นมีดแหลมด้ามบ้องนะครับ มันมีเคล็ดลับอยู่ว่าเวลาเข้าป่านะครับผม ป่าที่มันมีช้างเยอะๆนะครับผม ด้ามบ้องนะครับ เวลาตัวมีดกระทบกับไม้จะได้ยินเสียงบ้องก้องกังวานนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบให้ครับผม เสียงบ้องก้องกังวานนะครับ เมื่อสัตว์ใหญ่ๆได้ยินเสียงเขามักจะหนีไปเนาะนะครับ มีดซุยนะครับ ด้ามบ้อง สร้างจากเหล็กแหนบนะครับผม เล่มที่ 1 ยาวประมาณ 9 นิ้วนะครับ สันประมาณ 8 ถึง 9 มิลนะครับผม เล่มที่ 2 ยาวประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะครับผม เล่มที่ 3 ยาวประมาณ 10 นิ้วครึ่งครับ เล่มที่ 4 11 นิ้วครึ่งครับ เล่มสุดท้ายเป็นมีดซุยนะครับผม ปลายแหลม 12 นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างก็ประมาณ 2 นิ้วนะครับ ด้ามก็ประมาณ 6 นิ้วนะครับผม เป็นด้ามพับบ้องม้งนะครับผม สันนะครับ แต่ละเล่มก็นี่ก็ประมาณ 9 มิลนะครับผม 1 เซนนะครับ 1 เซนนะครับผม ประมาณ 8 มิลนะครับผม ทุกเล่มนะครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับผม นะครับ เป็นมีดงานฟันนะครับ ที่ใช้ความคมของมีดนะครับ กับแรงกระแทกกับด้ามที่สามารถจับได้ยาวมากเลยนะครับผม 9 นิ้วกับ 9 นิ้วครึ่งนะครับ เสนอราคาที่จับต้องได้เพียงแค่ 600 บาทนะครับผม ซื้อเนื้อหมูมาสับนะครับ ซื้อกระดูกมาสับซี่โครงนะครับ แล้วมาย่างนะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ขวัญใจแม่บ้านเนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องด้ามหลุดด้ามแตกนะครับผม ตัวยาวนะครับ เหมาะสำหรับการฟันอยู่ในป่าเนาะ ฟันไม้นะครับผม เวลาสะพายกระเป๋าก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเสียบนะครับผม เพราะว่ามันออกแบบมาตัดนะครับ ทรงแรมโบ้นะครับผม สันหนาน้ำหนักดีฟันได้เต็มที่ ราคาเล่มละ 700 บาท พร้อมส่งพร้อมฝักครับผม สุดท้ายครับ มีดซุยนะครับ โคนก็ประมาณ 8 มิลเนาะ มีดเป็นมีดปลายแหลมนะครับ ก็บ้องที่ออกแบบก็สามารถต่อได้นะครับผม ต่อเสียบบ้องได้นะครับผม ต่อเสียบบ้อง เวลาต่อสู้กับหมีนะครับผม ก็ใช้ความยาวของบ้องสู้นะครับ หมีเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผม แต่เราไปสั้นๆ เราอาจจะถูกตะกบก็ได้นะครับผม ก็ 700 บาทนะครับผม มีดสู้หมีนะครับ 700 บาท ทรงสวยเนาะนะครับผม
สนใจ
ครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 นะครับผม โอ้ พร้อมลุยสำหรับหน้าหนาวนี้นะครับ ฟันฟืนนะครับ มีมีดกับไฟไปด้วยกันนะครับ ฟันฟืนนะครับ แล้วก็จุดไฟนะครับ ป้องกันอันตรายนะครับ หรือว่าเจออุปสรรคระหว่างเดินทาง ไม่ต้องหลีกหนีนะครับ ต้นไผ่รับเส้นทางนะครับ เข้าไปฟันเลยนะครับ คุณจะเป็นฮีโร่นะครับ ในสายตาของคนทุกคนนะครับผม 0897560208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ